ถ้าหากให้เราพูดถึงตัวละครลูกชายของก็อดซิลล่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงก่อนเป็นอย่างแรก นอกจากความหล่อเท่ที่ได้จากคุณพ่อแล้ว ก็คงจะเป็นความน่ารัก นิสัยขี้เล่น ดวงตาบ้องแบ๊วสุดไร้เดียงสา หน้าตาสุดใสซื่อ และเป็นที่น่ารักน่าเอ็นดูของแฟนๆหนังก็อดซิลล่าเป็นอย่างมาก ใช่ครับ ผมหมายถึง Little Godzilla ล้อเล่นครับ ชื่อคลิปนี้ก็บอกอยู่ Kaiju Story ในตอนนี้ เราจะมาพูดถึงลูกชายของราชาแห่งมอนสเตอร์ มินิล่า จากที่เกริ่นเอาไว้ข้างต้นครับ ว่าภายในวิดีโอนี้จะพูดถึงแค่เกี่ยวกับน้องมินิล่าที่ปรากฏตัวครั้งแรกในยุคโชวะ ซึ่งทางผมจะไม่ได้พูดถึงลูกชายก็อดซิลล่าในฉบับยุคเฮเซนะครับ มินิล่าเป็นลูกสัตว์ประหลาดกำพร้าที่อยู่สปีชีส์สายพันธุ์เดียวกับก็อดซิลล่า เนื่องจากในหนังเรื่องแรกที่มันปรากฏตัวนั้น ไม่ได้บอกว่ามันเป็นลูกชายแท้ๆของก็อดซิลล่าครับ เพียงแต่เป็นไข่ของสัตว์ประหลาดปริศนาที่ถูกฝังอยู่บนเกาะโซเกลเท่านั้น มินิล่าได้รับการรับเลี้ยงเป็นเสมือนลูกบุญธรรม เมื่อถูกก็อดซิลล่าช่วยชีวิตเอาไว้ในการพบเจอกันครั้งแรก ซึ่งบนเว็บไซต์ภาษาอังกฤษทางการของโตโฮ ก็มีข้อมูลยืนยันเอาไว้ว่า มินิล่าเป็นแค่ลูกบุญธรรมของก็อดซิลล่าเท่านั้น มินิล่าได้ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง Son of Godzilla และได้มีบทบาทในหนังยุคโชวะซีรีส์ตามมาอีกสองเรื่อง ได้แก่ Destroy All Monsters ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และ All Monsters Attack ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และมันได้ปรากฏตัวกลับมาอีกครั้งในยุคมิเลเนียม ในเรื่อง Godzilla Final War จากปี สองพันสี่ มินิล่าหรือในอีกชื่อหนึ่งก็คือ มินยา หรือมิลลา ซึ่งสองชื่อหลังเป็นชื่อที่ใช้ในแบบทางการของภาษาอังกฤษ ที่มาของชื่อตัวละครนี้มาจากรวมคำว่า มินิ ในภาษาอังกฤษ ที่แปลว่าจิ๋วหรือมีขนาดเล็ก มาต่อท้ายกับรา ซึ่งเป็นศัพท์ต่อท้ายประจำชื่อของสัตว์ประหลาดไคจูของญี่ปุ่นอยู่แล้ว หรืออาจจะมองว่ามาจากชื่อของโกจิระ ผสมกับคำว่ามินิ กลายเป็นมินิล่า เมื่อครั้งที่ประกาศสร้างหนัง Son of Godzilla ทางโตโฮก็โปรโมทว่าจะมีคาแรคเตอร์สัตว์ประหลาดตัวใหม่ เป็นลูกชายของก็อดซิลล่าเอง ซึ่งโตโฮก็ประกาศตั้งแคมเปญ เปิดรับการประกวดตั้งชื่อลูกชายของราชาแห่งมอนสเตอร์ ซึ่งในเวลานั้นมีผู้สมัครส่งชื่อเสนอเข้ามามากถึง แปดพันสองร้อยสิบเอ็ด คน และมีมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ที่เสนอชื่อมินิล่าเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Son of Godzilla ชื่อของมินิล่าก็ยังไม่ได้ถูกใช้ในสคริปต์ หรือว่าถูกพูดใช้ในหนังเลย นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงที่ถ่ายทำหนังอยู่ ชื่อของมันยังไม่ได้ถูกตัดสินใจ ว่าจะให้ใช้ชื่อว่าอะไรดี ทำให้ในหนังนั้น เราจะไม่ได้ยินชื่อของมินิล่าถูกกล่าวในบทเลย แต่ในหนังจะกล่าวถึงแค่ลูกชายของก็อดซิลล่าเท่านั้น ต้องรอจนกว่าทางโตโฮ จะตัดสินใจคัดเลือกชื่อที่แฟนๆส่งประกวดกันมาได้ ในระหว่างช่วง production ของ Son of Godzilla นั้น พวกทีมงานจึงต้องเรียกลูกชายก็อดซิลล่าในสคริปต์ว่าโคจิระไปก่อน ซึ่งสะกดและออกเสียงไม่เหมือนกับโกจิระนะครับ เพราะมันเป็นการรวมคำว่าโคโดโมะ ที่ในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเด็ก มารวมกับชื่อก็อดซิลล่าเป็นโคโดโมะโกจิระ ย่อคำลงมาเป็นโคจิระ หรือแปลก็คือเจ้าก็อดซิลล่าเด็กนั่นแหละครับ ชื่อของมินิล่าถูกเรียกใช้ให้ได้ยินครั้งแรกบนจอภาพยนตร์จริงๆ ก็คือในหนังเรื่องถัดมาอย่าง Destroy All Monsters
ミイラです。ミイラが一番乗りです。
ชื่อของมินิล่าก็ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ในงานพิธีตั้งชื่อ หลังจากที่ถ่ายทำหนังกันจนจบเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางโตโฮก็จัดขึ้นเป็นพิเศษ ภายในสตูดิโอที่ใช้ถ่ายทำ Son of Godzilla พร้อมกับเหล่านักแสดงจากหนังที่มาเข้าร่วมในพิธี ทำให้คล้ายกับว่าเป็นงานตั้งชื่อเด็กเกิดใหม่จริงๆ ภายในงานมีการเชิญนักข่าวและสื่อมวลชน รวมไปถึงผู้คนทั่วไปมาเข้าร่วมในพิธีด้วย โดยที่งานพิธีตั้งชื่อนี้ก็เป็นแผนการโปรโมทหนังใหม่ เรื่อง Son of Godzilla ไปด้วยในตัว ไอเดียแรกเริ่มของคอนเซปต์ลูกชาย Godzilla ต้องย้อนกลับไป สาม ปี ก่อนที่จะถ่ายทำหนังเรื่อง Son of Godzilla ซะอีก ไอเดียของลูก Godzilla นั้น แตกต่างจากที่เราได้เห็นในหนังเป็นอย่างมาก เพราะมันไม่ได้มีนิสัยที่น่ารักอ่อนโยนเหมือนเด็ก และไม่ได้เป็นมิตรกับมนุษย์อย่างที่พวกเราเห็น ในหนังเรื่อง Son of Godzilla เลยแม้แต่น้อย แต่ในสคริปต์เก่าของหนังที่ไม่ได้ถูกสร้าง พัฒนาบทโดยชินิจิเซกิสวะ และคาซุเอะคิบะ ชื่อเรื่อง Two Godzilla Japan เอส โอ เอส จะเกี่ยวกับลูก Godzilla ออกอาละวาด ถล่มประเทศญี่ปุ่นไปพร้อมกับพ่อของมัน ซึ่งในบทดั้งเดิมนั้น มินิล่าไม่ได้มีบุคลิกที่อ่อนโยน และเป็นมิตรกับมนุษย์อย่างที่พวกเราเคยรู้จักกันเลย ใบหน้าของมินิล่าถูกออกแบบโดยอ้างอิงจากตัวละครชิบิตะจากเรื่องโอโซมัสึคุง หนังสือการ์ตูนตลกชื่อดังในยุคนั้น จากนิตยสารโชเนนซันเดย์ ซึ่งดูจากหน้าตาของตัวละครแล้ว ก็คาดเดาได้ไม่ยากครับว่า เขาตั้งใจให้มินิล่าเป็นตัวเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนดูแน่ๆ ทั้งดวงตากลมโต จมูกบี้ สันคิ้วบนหัว แผงครีบหลังขนาดเล็ก เพราะยังเติบโตไม่เต็มที่ ดูเหมือนว่าหน้าตาดีไซน์ของมินิล่ายังถูกออกแบบมาให้คล้ายกับคุณพ่อในหนังเรื่องที่มันปรากฏตัว ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่แฟนๆหนังก็อดซิลล่าส่วนมาก บอกว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะก็อดซิลล่าในฉบับนี้มีหน้าตาคล้ายกับมนุษย์มากไปหน่อย แต่หน้าตาของสองก็อดซิลล่าในหนังก็คงมีเหตุผลที่ออกมามีลักษณะแบบนี้ครับ ผมเดาว่าทีมสร้างคงตั้งใจให้พวกมันสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านใบหน้า ออกมาได้ชัดเจนมากกว่าไคจูตัวอื่นๆได้ครับ ชุดยางของมินิล่าถูกสวมโดยนักมวยปล้ำญี่ปุ่นที่เป็นคนตัวเล็ก คุณฟุคาซาวะมาซาโอะหรือฉายาในวงการมวยปล้ำ Little Man มาจัง ซึ่งตัวเขาก็มีปัญหาในการเคลื่อนที่ ขณะที่ต้องแสดงในชุดยางของมินิล่า เนื่องจากรูปทรงของเจ้าลูกชายก็อดซิลล่านั้นไม่ค่อยฟิตพอดีกับตัวเขาสักเท่าไหร่ แต่ว่าผู้กำกับ Special Effect อย่างคุณซาดามาสะอาริคาวะ กลับชอบวิธีการเดินอย่างยากลำบากในชุดไคจูของคุณมาซาโอะ เพราะมันช่วยให้การแสดงของเขาออกมาดูเหมือนเด็กเล็กที่เพิ่งหัดเดินจริงๆ ส่วนในหนังสองเรื่องถัดมาของโตโฮ ที่มีตัวละครมินิล่า ต่างก็รับบทโดย Little Man มาจังคนเดิม มาสวมชุดแสดงเป็นลูกชายก็อดซิลล่าจอมเปิ่น ทั้งใน Destroy All Monsters และ All Monsters Attack ในส่วนของมินิล่าร่างทารกที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ ในระหว่างถ่ายทำก็ใช้โมเดลตุ๊กตาในการควบคุม ซึ่ง prop ตัวนี้ก็ถูกสร้างโดยคุณเทโซโทชิมิสึผู้ดูแลงานสร้างชุดไคจู จากหนังของโตโฮแทบจะทุกเรื่อง คุณซาดามาสะอาริคาวะ เคยตั้งใจจะให้ลำแสง Atomic Breath ของมินิล่า มีรูปทรงเหมือนกับดาวกระจายที่หมุนควงไปในอากาศ แต่ว่าคุณเอจิซึบุระยะ แนะนำให้มันออกมาดูเหมือนวงแหวนควันบุหรี่แทน และนั่นยิ่งเสริมความน่ารักน่าเอ็นดู ของการเป็นก็อดซิลล่าเด็กมากยิ่งขึ้น ในปี สองพันสี่ มินิล่าก็ถูกเลือกกลับมาในภาพยนตร์ครบรอบ ห้าสิบ ปีของก็อดซิลล่า เรื่อง Godzilla Final War พร้อมกับกองทัพตัวละครไคจูจากยุคโชวะอีกหลายตัว คุณชินจิ นิชิคาวะ ผู้ทำหน้าที่ออกแบบสัตว์ประหลาดต่างๆในหนัง ก็ทำการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เล็กน้อย โดยยังคงลักษณะแบบเดิมของมินิล่าในยุคโชวะอยู่ครบ โอ้น่ารักขึ้นเยอะเลย ซึ่งในครั้งนี้ผู้ที่สวมชุดเป็นมินิล่าคือนักแสดงหญิง ชื่อคามิโอะนาโอโกะ ผู้ที่สวมชุดเล่นเป็นราดอนในหนัง Final War ด้วยเช่นกัน สัญญาณปริศนาที่ดูคล้ายกับคลื่นสมอง ถูกส่งมาจากเกาะโซเกล เกาะร้างแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก ดึงดูดให้ก็อดซิลล่าเดินทางไปยังต้นตอของคลื่นสัญญาณ เจ้าคลื่นสัญญาณปริศนาที่ว่าก็ไปแทรกแซงสัญญาณอุปกรณ์ของทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรสหประชาชาติ ที่กำลังทำการทดลองลับอยู่บนเกาะโซเกลด้วยเช่นกัน โดยที่ทีมวิจัยกลุ่มนี้กำลังพยายามทำการทดลอง ใช้เครื่องมือที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ การทดลองลับนั้นผิดพลาด เมื่อถูกแทรกแซงด้วยคลื่นสัญญาณปริศนา ทำให้เครื่องมือควบคุมสภาพอากาศนั้นปั่นป่วน ส่งผลให้เกิดพายุหนักถล่มเกาะอยู่นานหลายวัน เมื่อพายุสงบลง ทีมวิจัยจึงออกสำรวจนอกแคมป์ทำให้พวกเขาพบกับคามาคิรัส ตั๊กแตนยักษ์บนเกาะที่กลายพันธุ์จนมีขนาดใหญ่จากพายุที่ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสี พวกตั๊กแตนยักษ์ลงมือขุดกองดินขนาดใหญ่ก่อนจะเผยให้เห็นว่าภายใต้เนินดินนั้นก็คือ มากิและคุซุมิที่ออกสำรวจบนเกาะหลังพายุสงบลงก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะพายุที่ทำการชำระล้างเกาะทำให้คามาคิรัสเจอกับไข่ใบนี้ง่ายขึ้นคลื่นสมองที่ถูกส่งออกจากเกาะโซเกลนั้นก็น่าจะมาจากไข่ของเจ้ามินิล่านั่นเอง คามาคิรัสทั้งสามตัวกระเทาะเปลือกไข่จนแตกออกทำให้เจ้าทารกถูกฟักออกมาก่อนกำหนด เจ้าไคจูเด็กที่เพิ่งตื่นมาลืมตาดูโลกกำลังจะกลายเป็นอาหารอันโอชะของพวกตั๊กแตนยักษ์โชคดีที่ไม่นานนักก็อดซิลล่าก็เดินทางมาถึงเกาะโซเกลและเข้าช่วยชีวิตมินิล่าได้ทันเวลา มินิล่าได้ผูกมิตรและกลายเป็นเพื่อนกับซาเอโกะหญิงสาวผู้อาศัยบนเกาะโซเกลตัวคนเดียวเนื่องจากต้องเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก ก็อดซิลล่ารับเลี้ยงเจ้าไคจูกำพร้าเป็นลูกชายของตัวเอง จับมินิล่ามาฝึกฝนเพื่อให้มันเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นก็อดซิลล่าและสามารถดูแลตัวเองได้ในอนาคต ทางการคำรามเสียงน่าเกรงขามแบบก็อดซิลล่า และการปล่อยลำแสง Atomic Breath แต่ว่ามินิล่าก็ยังทำได้แค่พ่นออกมาเป็นวงแหวนจางๆครับ ส่วนก็อดซิลล่าก็ทำหน้าที่เป็นคุณพ่อที่เข้มงวดแล้วก็จริงจังกับลูกชายจริงๆ ทั้งคู่ปักหลักอาศัยอยู่บนเกาะบริเวณทะเลสาบสีแดงที่ดูมีอุณหภูมิเดือดเหมือนน้ำพุร้อนตลอดเวลาซึ่งในเวลาทั่วไปคุณพ่อก็จะชอบนอนกลางวันปล่อยให้ลูกชายเล่นซนอยู่บริเวณรอบๆตามประสาเด็กเล็กซึ่งในบางครั้งมินิล่าก็จะออกมาเดินเตร็ดเตร่นอกอาณาเขตตัวเดียวแถมเมื่อถูกคุณพ่อเรียกตัวกลับบ้าน ก็ยังลงไปดิ้นงอแงบนพื้นดูเหมือนมนุษย์เด็กจริงๆครับ เมื่อซาเอโกะถูกคามาคิรัสโจมตี มินิล่าก็ถูกซาเอโกะเรียกตัวออกมาเพื่อช่วยเหลือเธอเจ้าเด็กน้อยที่อยากลองวิชาที่เพิ่งเรียนมากับพ่อก็เข้าต่อสู้กับคามาคิรัส แต่มันกลับถูกเจ้าตั๊กแตนเล่นงานซะเองจนก็อดซิลล่าต้องมาช่วยมินิล่าไว้อีกครั้งไล่ตั๊กแตนยักษ์ให้หนีตะเพิดไป แต่ในช่วงระหว่างการปะทะกันของมินิล่าและคามาคิรัส ส่งผลให้ไปปลุกเจ้าแมงมุมยักษ์คูมองกาที่กำลังหลับไหลอยู่จนตื่นขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจ ในขณะที่ก็อดซิลล่ากำลังหลับพักผ่อนมินิล่ากลับดวงซวยเดินไปเจอกับคูมองก้าโดยบังเอิญ เจ้าก็อดซิลล่าน้อยถูกคูมองก้ามัดไว้ด้วยใยแมงมุมที่เหนียวแน่นมินิล่าที่น่าสงสารพยายามร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากพ่อ เมื่อมันเห็นว่าเจ้าแมงมุมมรณะ สังหารคามาคิรัสด้วยการฉีดพิษเข้าร่างกาย และมันกำลังคืบคลานเข้าไปหามินิล่าเป็นรายต่อไป ในระหว่างนั้นเอง ทีมนักวิทยาศาสตร์ ก็เริ่มดำเนินแผนการเพื่อเปลี่ยนฤดูบนเกาะนี้อีกครั้ง จากเกาะเขตร้อนชื้น ให้กลายเป็นดินแดนอันหนาวเหน็บ จังหวะที่ทำการระเบิดบอลลูนทดลอง ก็ปลุกก็อดซิลล่าจนตื่นขึ้น และรีบเข้ามาช่วยชีวิตลูกชายได้ทันเวลา มินิล่าช่วยคุณพ่อรวมพลังต่อสู้กับคุมองกา จนสามารถปราบเจ้าแมงมุมยักษ์ได้สำเร็จ สองพ่อลูกเตรียมมุ่งหน้าออกจากเกาะโซเกล ที่กำลังค่อยๆถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ และชายหาดที่เปลี่ยนกลายเป็นน้ำแข็ง แต่เพราะว่าความเหนื่อยล้า มินิล่าที่เดินตามคุณพ่อไม่ทัน จึงล้มหน้าคว่ำไปซะก่อน นั่นทำให้ก็อดซิลล่าต้องเดินกลับไปหาลูกชายด้วยความเป็นห่วง ทั้งสองพ่อลูกสวมกอดกัน แลกเปลี่ยนความอบอุ่นจากร่างกาย ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกฝังอยู่ใต้หิมะ และเข้าสู่การจำศีลไปพร้อมกัน ในเรื่อง Destroy All Monsters มินิล่าอาศัยอยู่กับพ่อและไคจูตัวอื่นๆบนเกาะโอกาซาวาระ หรือเกาะสัตว์ประหลาด สถานที่ที่มนุษย์นำเหล่ามอนสเตอร์จากทั่วโลกมารวบรวมมาไว้ในที่เดียว เพื่อความปลอดภัยของมนุษยชาติ และเอาไว้ให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาชีวิตของพวกมัน แต่เมื่อวันหนึ่งเกาะสัตว์ประหลาดถูกโจมตี โดยพวกเอเลี่ยนคีลาร์กเหล่าไคจูของโลกก็ถูกพวกเอเลี่ยนใช้เครื่องมือควบคุมสมอง ให้ออกอาละวาดถล่มเมืองสำคัญต่างๆทั่วโลก ซึ่งเจ้ามินิล่าก็ไม่ได้โผล่ออกมาให้เราได้เห็น ก็แง่แล้วครับ ใครมันจะไปส่งไคจูเด็กเด๋อๆตัวนี้ออกไปอาละวาดกัน จนกระทั่งถึงช่วงท้ายของหนัง เหล่ามนุษย์สามารถทำลายเครื่องส่งสัญญาณควบคุมของเอเลี่ยนได้สำเร็จ มินิล่าได้เป็นตัวนำขบวน เดินนำหัวแถวของกองทัพไคจู เพื่อไปทำลายฐานทัพของพวกเอเลี่ยน แต่พวกเอเลี่ยนคีลาร์กก็ได้ทำการส่งคิงกิโดราออกมาหยุดยั้งเหล่ากองทัพไคจู ทั้งก็อดซิลล่า แองกิรัส และเหล่าไคจูของโลก ช่วยกันรวมพลังต่อสู้กับเจ้ามังกรสามหัวจากอวกาศ มินิล่าได้เป็นตัวปิด last kill เจ้ามังกรอวกาศ โดยลำแสงวงแหวนนั้นเป็นเอกลักษณ์ของมัน ลัดคอหัวสุดท้ายของคิงกิโดราจนสิ้นใจตาย เจ้าก็อดซิลล่าน้อย ขึ้นไปยืนเหนือร่างของคิงกิโดราที่พ่ายแพ้ พร้อมกับเสียงคำรามของบรรดาไคจู ที่เฉลิมฉลองชัยชนะของพวกมัน หลังจากที่ก็อดซิลล่าทำลายฐานทัพของพวกเอเลี่ยนลงได้ มินิล่าก็กลับไปอาศัยอยู่กับพ่อของมัน บนเกาะแห่งใหม่ พร้อมกันกับเหล่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆอย่างสงบสุขอีกครั้ง ในภาพยนตร์เรื่อง All Monster Attack ภาพยนตร์ที่เหตุการณ์ในหนังส่วนใหญ่จะมาจากจินตนาการของเด็กชาย ชื่ออิชิโร่มิกิ ผู้เป็นแฟนคลับตัวยงของก็อดซิลล่า อิชิโร่เริ่มฝันว่าตัวเองเดินทางไปบนเกาะสัตว์ประหลาด และได้พบกับมินิลาที่มีขนาดตัวเท่ากับมนุษย์ แถมทั้งคู่ยังสามารถสื่อสารพูดคุยกันได้เข้าใจอีกต่างหาก มินิล่าระบายความในใจให้กับอิชิโร่ว่ามันมักจะเหงาหงอยอยู่บนเกาะ ส่วนพ่อก็มักจะยุ่งในการต่อสู้กับไคจูตัวอื่นอยู่ตลอด และเนื่องจากหนังเรื่องนี้มีทุนสร้างที่น้อย ทำให้ภาพส่วนใหญ่ที่เห็นในหนังเรื่องนี้ คือ footage จากหนังก็อดซิลล่าภาคก่อนๆ ถูกนำมาตัดต่อใช้ซ้ำเพื่อประหยัดงบประมาณในการสร้าง นอกจากความเหงา ที่พ่อแม่มักจะยุ่งอยู่กับงาน และไม่ค่อยมีเวลาให้กับพวกเขาแล้ว สิ่งที่เด็กน้อยทั้งสอง พบว่ามีปัญหาชีวิตเหมือนกันอีกอย่างก็คือ การถูกพวกอันธพาลรังแกและไม่กล้าสู้กลับ ซึ่งไคจูที่ชอบมากลั่นแกล้งมินิล่าก็คือกาบาร่า ไคจูนิสัยเกเร กาบาร่ามักจะชอบมาบูลลี่มินิล่าที่มีพลังอ่อนแอกว่าอยู่เสมอ มินิล่ายังเล่าอีกด้วยว่าที่ก็อดซิลล่าไม่ยอมสู้กับกาบาร่าเพราะต้องการให้มินิล่าควรเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง มินิล่ารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่จะ fight กับกาบาร่าเพียงลำพัง เพื่ออยากให้พ่อรู้สึกภูมิใจ มันขยายร่างกลับสู่ไซส์ปกติ และเข้าเผชิญหน้าต่อสู้กับไคจูจอมอัปลักษณ์ ซึ่งแน่นอนว่า มินิล่าแพ้ยับเลยครับ ด้วยความช่วยเหลือของอิชิโร่ในการวางกับดัก มินิล่าก็สามารถล้มเจ้ากาบาร่าลงได้สำเร็จ ก็อดซิลล่าเข้ามาแสดงความยินดีกับลูกชาย ในระหว่าง moment กำลังซึ้ง กาบาร่าก็เข้ามาขัดจังหวะ เล่นงานก็อดซิลล่าเข้าซะก่อน ทำให้กาบาร่าโดนคุณพ่อลงมือจัดการเอง แล้วจึงหนีกลับเข้าป่าไป ในภาพยนตร์ Godzilla Final War ต้นกำเนิดของมินิล่าในจักรวาล Final War นั้นไม่มีการระบุเอาไว้ แต่มันปรากฏตัวครั้งแรก ในระหว่างการบุกอาละวาดของพวกไคจู ที่ถูกส่งไปถล่มทั่วทุกมุมโลก โดยฝีมือของพวกเอเลี่ยน X มินิล่าถูกพบในขนาดตัวที่เท่ากับมนุษย์ โดยเคนตะ เด็กชายที่ออกทริปล่าสัตว์กับคุณตา อยู่ที่ป่าบริเวณภูเขาฟูจิ เด็กชายห้ามไม่ให้คุณตาของเขาทำร้ายเจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อย ก่อนที่มันจะได้ร่วมเดินทางไปกับสองตาหลานบนรถ และได้รับชมศึกการต่อสู้ระหว่างก็อดซิลล่าที่ซัดกับแองกิรัส ลาดอน และคิงซีซา โดยที่มีมินิล่าเป็นกองเชียร์คุณพ่ออยู่ข้างสนาม หลังจากที่การต่อสู้จบลง จู่ๆมินิล่าก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมีขนาดตัวที่ใหญ่เกินกว่าจะนั่งเบียดบนรถกระบะได้ เราได้เห็นมินิล่าอีกครั้งในตอนจบของหนัง หลังจากที่ก็อดซิลล่าสังหารไคเซอร์กิโดราได้สำเร็จ มันเดินทางมาถึงโตเกียว และเข้าขวางก็อดซิลล่าให้ไว้ชีวิตทีมพระเอกของยานโกเทนโก เกลี้ยกล่อมให้พ่อของมัน เปลี่ยนใจยกโทษให้กับมนุษยชาติที่มันเกลียดชัง จนในที่สุดทั้งสองพ่อลูกก็เดินทางกลับลงมหาสมุทรไปเคียงข้างกัน ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามรุ่งเช้าที่สวยงาม ฉากที่ถูกตัดออกจากหนัง Son of Godzilla คือในช่วงตอนจบที่เกาะโซเกล ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหนา เราจะเห็นก็อดซิลล่าเดินทิ้งมินิล่าไปถึงชายฝั่งของเกาะเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่มันจะเดินกลับไปหาลูกชาย ที่หกล้มหน้าคะมำอยู่ในกองหิมะ ซึ่งในหนังถูกตัดให้สั้นลงทำให้ดูเหมือนกับว่าก็อดซิลล่าเดินโดยไม่ทิ้งลูกชายแล้ว แต่ส่วนหนึ่งของฉากดังกล่าวที่ถูกตัดนั้น มีให้เห็นอยู่ในตัวอย่างหนังของ Son of Godzilla ด้วย ในภาพยนตร์ยุคเฮเซ เรื่อง Godzilla ปะทะเมกา Godzilla จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เคยมีแผนจะใช้มินิล่าในหนัง แต่พวกเขาก็ปัดทิ้งตัวละครนี้ไป แล้วตัดสินใจไปสร้างตัวละครลูกก็อดซิลล่าเวอร์ชันใหม่แทน กลายเป็น baby godzilla ซึ่งต้นกำเนิดของมันก็เป็นลูกก็อดซิลล่าซอรัสกำพร้า ซึ่งถูกรับเลี้ยงโดยก็อดซิลล่าคล้ายกันกับมินิล่าในยุคโชวะครับ โดยที่ในฉบับเฮเซนี้ เราจะได้เห็นการเติบโตของลูกชายก็อดซิลล่าพัฒนาไปในแต่ละภาคของเฮเซซีรีส์และมีรูปร่างหน้าตารวมไปถึงชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป เริ่มจาก baby godzilla little godzilla และ godzilla junior โดยที่ทั้งสามแบบก็คือตัวเดียวกัน ไม่เหมือนกับมินิล่าที่ไม่ว่าจะออกในภาคไหนก็ยังหน้าตาเหมือนเดิม มินิล่าเป็นที่นิยมในหมู่แฟนหนังก็อดซิลล่าเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแฟนๆผู้หญิง เนื่องจากความน่ารักและบุคลิกจอมเปิ่นของมัน มินิล่าได้กลับมาอีกครั้ง ในซีรีส์ก็อดซิบัน เว็บซีรีส์หุ่นเชิดที่มีตัวละครหลักเป็นสามพี่น้องก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าคุง มินิล่า และลิตเติ้ล บน YouTube ช่องทางการของก็อดซิลล่า ในแต่ละตอนที่มีมินิล่านั้น มันก็จะมีบทเป็นตัวฮาสำหรับเรียกเสียงหัวเราะของคนดูโดยเฉพาะ สร้างความสุขความบันเทิงแก่ผู้ชม ในวิธีแบบที่มันเป็นมาตลอด เหมือนกับในภาพยนตร์เรื่องแรกที่มันเคยปรากฏตัวในอดีต และนี่ก็คือเรื่องราวของมินิล่า ไคจูเด็กน้อยสุดเด๋อดา ลูกชายสุดที่รักของราชันแห่งมอนสเตอร์ ครั้งต่อไปจะเกี่ยวกับตัวละครไคจูจากยุคโชวะตัวไหน รอติดตามรับชมกันได้นะครับ เดี๋ยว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 แกยังก่อน ถ้าหากว่าใครที่มาใหม่ เราอยากจะหาดู Kaiju Story ตอนเก่าๆ ผมทำ playlist บนช่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกลับไปรับชมกันได้ยาวๆเลยนะครับ และเพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง ผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์ก็พอละครับ วันนี้ผมแบม จาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับไคจูแฟน